วันนี้พี่โตขึ้นกี่รอบคะเนี่ยเขาเขียวเนี่ย
สี่รอบ
สี่รอบนี่คือปั่นขึ้นลงขึ้นลง
อืม อ๋อไม่ใช่เข็นนะ
โอ้โห
เข็นสี่รอบ โอ้โหขนาดนี้ไม่ไหวหรอกครับ ที่จะต้องมาปั่นขึ้นลง
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบ ธันวาคมนะครับ วันหยุดรัฐธรรมนูญวันนี้นะครับ ผมพาทุกคนมาอยู่ที่เขาใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ วันนี้ก็มากับทีมงาน Bangbon Bike Chill เช่นเคยนะครับ มีพี่โตแล้วก็พี่พงษ์นะครับ นี่กำลังวอร์มอยู่ <laughs> นะครับ วันนี้นะครับมี challenge กันจะไม่ลงเข็นเลยตั้งแต่ด่านเนี่ยจนไปถึงสามแยกที่ทางขึ้นเขาเขียวเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีนะครับ ทั้งซ้อมร่างกายแล้วก็แอบเปลี่ยนเฟืองมาเลยนะ เป็น สิบเอ็ด สามสิบสี่ นะครับ ครั้งที่แล้วนี่ขึ้นแบบเดิมๆเลยนะครับ หนักมากๆนะครับ อ่ะ พี่โตมาแล้ว เตรียมพร้อมมาดีวันนี้เราจะทำ challenge กันได้ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องมารอดู
<laughs> ต้อง
<laughs> ต้องมารอดูนะครับสำหรับ challenge ของเราในวันนี้นะ
ครับ
ของเราเดี๋ยวเราจะพยายามไปไปเข็นที่เขาเขียวแทน <laughs> พยายามนะ ต้องใช้คำว่าพยายามนะเราไม่รู้จะเป็นยังไงนะ
ครับ ครับ ก็
รอดูครับ รอดูครับ
ครับผม โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ดูกัน แล้วก็เอาใจช่วยด้วยนะครับ ว่าจะเข็นหรือไม่เข็นวันนี้นะครับ โอเคครับสำเร็จแล้วนี่ข้างหลังเนินแอ่งกระทะ ถ่ายไม่ทันนะครับเมื่อกี้ลงมาเร็วมากเลย <laughs> เจอพี่นักปั่นท่านหนึ่งนะครับ ชุดขาวๆต้องไม่ได้ทันถามชื่อนะครับ ต้องขอบคุณพี่เขามากเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ปั่นอยู่คนเดียวอ่ะ พี่เขาปั่นสวนลงไปนะครับเขาถามว่ามีปัญหาอะไรไหมครับ เดินทางปลอดภัยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ รู้สึกอุ่นใจเลยขอบคุณพี่มากเลยนะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับนี่ นี่เจอแล้วพี่โตอยู่นู่น โอ้โห ในที่สุด ทำได้นะครับ ถึงแม้ว่ายังไม่ถึงเขาเขียวแต่ก็ แหมไม่ลงพื้นเลยนะครับ สุดยอด อ้า ได้ได้ โอ้ โอ้ โอ้
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เป็นไงบ้างพี่โตถึงนานยัง
ก็สัก ห้านาทีได้มั้ยสิบนาทีได้
โอ้โอ้โอ้ เออ สุดยอดเลย โอ้
คุณลงลงบ้างไหมผมผมไม่ลงเลย
เดี๋ยวก่อนผมมีอยู่ช็อตหนึ่งมันอุบัติเหตุกล้องมันหล่น
เอ้า
กล้องมันหล่นแต่แต่แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแล้วไปกระแทกเป็นไรป่ะกล้อง
ก็คือผมไม่ได้ ก็ปกติดีครับก็ลุ้นอยู่ว่าหน้าจอจะแตกไหมแต่ก็ปกติดีนะครับ
โอเค
GoPro GoPro แปดโคตรทน
เออโอ้ถ้ากล้องหล่นแล้วยังเป็นอย่างนี้สุดยอด GoPro
สุดยอดก็ถ้าเกิดกล้องไม่หล่นอ่ะผมก็มา
ก็มาได้มันนวดไปเรื่อยนะ
ได้ได้ใช่ครับ
อ๋อ
หกเจ็ดแปดอะคือมันแบบเกือบตายอ่ะ หูแบบ ที่ที่มันเลาะเลาะไหล่เขามานะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
สุดยอดอ่ะ
คงขึ้นไปแล้วอ่ะพี่พี่อ้ำแขวนจักรยานพักดื่มน้องดื่มน้ำก่อน
โอ้ ขอ ขออนุญาตโอ้กิน <laughs> ขอพักสักสิบนาทีนะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว เออโอเคนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเลี้ยวขวาขึ้นเขาเขียวต่อถึงแม้ว่าจะไม่มีไข่เจียวแล้วก็ตามนะครับเสียดายไม่ได้กินไข่เจียวนะฮะแต่ก็ mission complete สำหรับวันนี้นะที่เหลือก็กำไรและกำไรโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ยอดเขาเขียวจะเป็นอย่างไรนะครับขอพักแป๊บหนึ่ง เขาเขียวสิบสองกิโล ไปครับ จุดเริ่มต้นของ การขึ้นเขาเขียวครั้งแรกของผมนะครับ ใช้สูตรเดิม พยายามอย่ามองข้างหน้าเยอะ อ่า จะได้ไม่ไม่เหนื่อยนะครับ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย
เดี๋ยวขาลงมาค่อยแวะถ่ายรูปกันนะ
ตรงไหนครับ
จะมีจุดแบบถ่ายรูปขาลงอ่ะค่อยจอด
โอเคฮะ รอบที่สองแล้วเนี่ยดูคนนี้เนี่ยโอ้โห <laughs> เอาใจช่วยนะครับ
เดี๋ยวอดกิน เดี๋ยวอดกินกาแฟเดี๋ยวไปก่อน
<laughs> สุดยอดเลย ไม่ไหวแล้ว
เขาเขียวยอมจริงครับ ผมผมยอมครับ ยอมแพ้ โหมันต้องแข็งแรงปานไหนวะเนี่ย
ไม่ไหวนะ มันทั้งหมดในในไมล์มันบอกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
เฮ้ยแต่แต่เมื่อกี้พี่พี่เขาบอกว่ามันจะมี สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่รู้ว่าอันนี้หรือเปล่า
ก็เอาน่าจะได้
โหแต่แค่นี้มันก็ไม่นี่ผมหมดแล้วพี่พี่อ้ำหมดป่ะ
ครับหมดแล้วหมอผมใส่อันสุดท้ายแล้ว
โอ้ โห หมดแล้วยังไม่ไหวเลย
ก็เนี่ยแหละครับ เออ คือเราเราก็ challenge แค่ตรงนั้นไง
ใช่ใช่ใช่เราเราแค่แค่มาแค่เขาเขาใหญ่
<laughs> สำเร็จแล้ว
นะตรงอันนี้เราเราลองดูว่าว่ามันจะอย่างนี้เราจะได้รู้จะได้วางแผนรอบหน้าว่าเฮ้ยเนินเนี้ยมันมันมันค่อนข้างหนักนะเราต้องเก็บพลังงานไว้เนินนี้จริงๆเราไม่รู้เนินด้วยจริงๆเราไม่รู้เนินอ่ะถ้าถ้าอย่างเขาใหญ่เขารอบที่แล้วเรามาปุ๊บเรารู้เนินไงสวัสดีครับ
จริงๆครับมัน ครับ ครับสวัสดีครับ
พอเรารู้เนินปุ๊บเราก็จะสามารถที่จะเตรียมตัวได้อ่ะ
ฉิวเลย สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับครับคงเข็นไปให้มันพ้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็ค่อยปั่นกันต่อนะ
สวัสดีครับ ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
ต้องยอมรับเลยว่าหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ ผมก็เลื้อยแล้วนะ
<laughs> เลื้อยจนไม่รู้จะเลื้อยยังไงแล้วอ่ะ
ก็ไม่
อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างบนเนาะว่าจะเป็นยังไงครับ
พยานแล้ว
ดู อะไรนะ ลงเลยอ่ะผมลงเลยอ่ะ แล้วข้างบนนู้นดู นู่น เห็นไหมที่มีสายไฟอ่ะ โห อย่าแพ้ เข็นดีกว่า
A few moments later.
เมื่อกี้มีทางลงนะครับทางราบนิดหน่อยก็ นะปั่นมาจากจุดชมวิวเมื่อกี้ครับ เจอพี่ที่เขาปั่นสวนขึ้นไปตอนแรกเขาบอกอีกนิดเดียวไม่ต้องท้อนะครับแล้วก็อ่าจะถึงแล้ว แล้วดู ปั่นมาปุ๊บเจอนี้ นู่นนะ ขึ้นไปอีกนะ มีขึ้นไปอีกนะ เออ คุ้มเลยนะครับตอนนี้ก็จอดพักแป๊บหนึ่งนะครับตะคริวมานะครับตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดองศานี่นะครับ อากาศดี ไป เดินขึ้นเขาเขียวกัน
มาแล้วครับ ยูทูบเบอร์ชื่อดังฮะ เป็นไงครับ <laughs> เป็นไงครับ ยอดเขาเขียว
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย ผม ตาลอยแล้วผม
วิญญาณออกจากร่าง
ไม่ได้แล้วอ่ะ
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหม
นี่ถ้าไม่มีไข่เจียวให้กินโกรธเลยนะเนี่ย มีไหมครับเฮ้ยเป็นไง
มีมีกะเพราครับกะเพรา หมูปิ้ง
ต้องยอมรับว่าผมจูงมาตลอดเลยนะเพิ่งมาขี่เมื่อกี้เองอ่ะไม่ไหวอ่ะ
โอเคไว้ไว้คราวหน้ามาแก้มือใหม่ครับผม โอเคครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับผมก็ถือว่าสุดครับ เพราะเหมือนกันไม่ไหวเหมือนกันขึ้นเขาเขียวไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยเจอด้วยไม่ไม่มันคราวมาคราวที่แล้วเราก็ไม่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 เคยขึ้นมาเขาเขียวเราก็เลยแบบกะเกณฑ์พลังงานของเราไม่พอด้วยแล้วเราก็ไม่รู้ทิศทางด้วยว่าเอ้ยมันขึ้นเนินแล้วมันจะไปพักมันจะหยุดตรงไหนมันจะอะไรตรงไหนเลยแบบค่อนข้างแย่ครับก็เข็นนะเข็นไปสี่รอบ
ถามพี่คนสองรอบดีกว่าพี่
อืม
สองรอบก็
พงษ์ดีกว่าเออแบบ
วันนี้ทำเวลาไปหนึ่งชั่วโมงสามสิบเอ็ดนะครับ ก็ไม่รู้จะได้ พี อาร์ หรือเปล่า
คืออย่างนี้ challenge วันนี้ต้องบอกก่อนว่าคือผมบอกว่าถ้าถ้าถ้าจันพงษ์เนี่ยเขาได้ พี อาร์ สองเนี่ยผมจะเลี้ยงข้าวจันพงษ์เลี้ยงกาแฟกับจันพงษ์เลย
อุ้ย
นะเดี๋ยวเราก็เลยต้องมาต้องมาดูว่าอาจารย์พงษ์เนี่ยจะทำ พี อาร์ ได้ไหม
ก็ อาจอาจจะได้ครับ เวลาอาจจะฉิวเฉียดนะครับ เพราะว่าขึ้นมาก็ต้องเก็บแรงไว้รอบสอง แล้วเวลาลงนี่ลงแบบหูอื้ออะลงเร็วด้วย ก็ก็เสี่ยงนิดนึงนะครับ ก็น่าจะน่าจะได้นะครับ
สำหรับผมกับพี่อ้ำก็คือสำเร็จอ่าสำเร็จ
สุดยอดครับแข็งแข็งแรงขึ้นทั้งคู่แล้วครับ
คือ
ตอนนี้ Bangbon Bike Chill นะครับ
คือใจตอนตอนที่ขึ้นมาจากเนินหอมอะเราเรารู้หมดแล้วไงว่าเราจะต้องเจออะไรบ้าง
รู้เนินเรา
แต่พอ
แรงได้
หลุดเขาเขียวมานี่แบบไม่รู้อะไรเลยว่ามันจะมีแบบพับเยอะมากอะแล้วก็
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
แล้วคืออ่ากลุ่มปั่นจักรยานด้วยกันนะนะเป็นนักเนี่ยขับมาเขาก็ให้กำลังใจตลอดนะอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว แต่มันไม่นิดเลยอ่ะพี่ผมอยากฝากบอกพี่มันมันไม่นิดเลยอะครับพี่ครับเพราะมันหมดอันนี้ไปเดี๋ยวมันอีกแล้วอะครับพี่
ไอไอพวกปั่นจักรยานนี่เชื่อไม่ได้เลยนะ เขาให้กำลังใจ
Oh Sunday, oh, oh, oh Monday, oh Tuesday, oh Wednesday, oh Thursday, oh Friday, Saturday. Oh Sunday, oh, oh, oh Monday, oh Tuesday, oh Wednesday, oh Thursday, oh Friday, Saturday.
ก็มาทั้งหมดทั้งมวลแล้วของวันนี้ทริปวันนี้ก็คือเขาเขียว challenge ของเราสำหรับผมกับพี่อ้ำก็จะเป็นอ่าเขาใหญ่โดยที่ไม่เอาขาลงก็เราก็ทำสำเร็จทั้งคู่แล้วก็ไม่มีใครที่จะพูดง่ายๆว่ารับผิดชอบตัวเองแล้วไม่มีใครเสียเสียกาแฟเสียข้าวนะแต่คราวนี้ challenge ของพงเนี่ยก็คือขึ้นเขาเขียวต้องได้สอง พี อาร์ แต่รู้สึกว่าสรุปแล้วพงได้ไปเกือบสิบ พี อาร์ ผมไม่รู้ว่าพงโกงหรือเปล่าหรือยังไงนะแต่ผมไม่รู้หรอก อ้าวแต่ว่าเป็นเป็นอันว่าคือคงทำ challenge ได้ครับ แล้วผมก็บอกกับผมไปแล้วว่า ผมก็จะเลี้ยงข้าวนะครับ ก็เราก็ต้องตามนั้นนะ เราเป็นของพูดเราลูกผู้ชายพอ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย ผมจะต้องเอาชนะเขาให้ได้ ผมต้องเอาชนะ challenge ของผมเองแล้วเดี๋ยวให้เขาตั้ง challenge ให้ผมทำนะผมว่าพี่อ้ำทำก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็พวกเราก็พยายามหาสาระดีๆ มาให้ทุกคนอย่างเช่น ลงเขาเขียวเนี่ยจริงๆแล้วผมเน้นย้ำเลยลงเขาเขียวเนี่ยอันตรายมาก ใครที่เป็นมือใหม่นะ พยายามการใช้เบรกต่างๆนานาเนี่ยให้ให้คล่องให้อะไรเงี้ยครับเพราะมันค่อนข้างอันตรายนะขนาดผมเนี่ยปั่นมาเก้าเดือน ผมยังแบบเฮ้ยลงแล้วเสียววูบเลยนะหัวใจแบบวูบลงไปเลยนะก็โอเคครับแต่ว่าทั้งหมดอยากให้ทุกคนมาเที่ยวเขาใหญ่เขาเขียวครับ มาลองดูครับสนุกดีครับ อาจารย์พงษ์ฝากไว้หน่อย
ครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่โตด้วยครับ ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ก็ ก็เรียกข้าวครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
พี่อ้ำฝากอะไรพี่อ้ำพี่อ้ำติดตามเราด้วยครับ Bangbon Bike Chill นะครับ ในเพจอะไรนะ เพจอะไรนะ
เพจ Bear Bike Diary
Bear Bike Diary ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปปั่นไปหาทิวทัศน์สวยๆให้คุณได้ติดตามชมกันครับ
ครับ
บ๊ายบาย